กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ นครนายก ปราจีนบุรี ตราด ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังจากฝนตกหนัก และก็ฝนตกสะสม ซึ่งอาจเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และก็น้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม เนื่องจากร่องมรสุมพัดผ่านภาคกลาง และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง สำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบน และก็อ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่าง มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อีกอันหนึ่ง พายุโซนร้อนมิแทกบริเวณทะเลมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว คาดว่าสิอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ และก็สลายตัวอย่างรวดเร็ว ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทาง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าของมื้อนี้ฮอดหกโมงเช้าของมื้ออื่น ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง ลำพูน แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และกับเพชรบูรณ์นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น แล้วก็นครราชสีมานะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และก็ราชบุรีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนภาคตะวันออกนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราดนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับสิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และก็สุราษฎร์ธานีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง และก็พังงานะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตร ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็สูงมากกว่า สอง เมตรขึ้นไปคือกันนะครับ ส่วนกรุงเทพและกับปริมณฑลนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากพายุโซนร้อนมิแทกนะครับ ก็ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะครับ เพิ่นก็บอกว่ามันก็สิอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำต่อไปนะครับก็สิบ่ส่งผลกระทบโดยตรงเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ แต่ว่าประเทศไทย กำลังเจอ ลมมรสุมนะครับที่พัดผ่านเข้ามาคือเก่านะครับบ่ว่าจะสิเป็น ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับ ในการเดินทางเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้นะครับช่วงบ่ายๆแก่ๆนะครับไปหาข้าวแลงพุ่นล่ะครับ ก็อาจสิมีฝน ตกหนักนะครับอยู่ที่ภาคเหนือเด้อพี่น้องเด้อคาดว่าสิเป็นทุกจังหวัดพุ่นล่ะครับช่วงบ่ายๆแก่ๆนะครับ การเดินทางก็ให้เตรียมความพร้อมนะครับบ่ว่าจะสิพกร่มนะครับตรวจสอบสภาพรถนะครับว่ามีความพร้อมบ่ นะครับในการเดินทางนะครับบ่ว่าจะสิเป็นแนวปัดน้ำฝนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นฤดูฝนของประเทศไทยเฮานะครับเตรียมความพร้อมไว้สิดีกว่านะครับบ่แม่นว่าไปฮอดกลางทางแล้วฝนตกหนัก แนวปัดน้ำฝนใส่บ่ได้หรือปัดบ่ดีนะครับอาจจะเกิดอันตรายได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นแล้ว เฮาก็เช็คความพร้อมไว้ก่อนก็อาจสิดีนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวพวกเฮานะครับบ่ว่าจะสิเป็นแสงสว่างของรถนะครับ แล้วก็พี่น้องนะครับอย่าสไปยืน ใกล้ต้นไม้เด้อพี่น้องหมู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่นะครับผู้ที่ เดินทางหรือไปพักนะครับพวกหรือพวกเฮ็ดเกษตรนะครับอยู่ทงอยู่ทาบ่ว่าถ้าจังหวัดใดก็ตามนะครับ อย่าไปอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่หรือที่โล่งแจ้งนะครับ อันตรายเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเกิดจากพายุบ่เกิดจากลมนะครับอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นะครับออกไปไสก็ตามนะครับให้เบิ่งตรวจสอบก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนนำบ่แม่นว่าฝนตกปานใดก็สิไปเด้นะครับระมัดระวังไว้ก็แล้วกันนะครับ นี่เฮาก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังทุกมื้อทุกเว้นล่ะครับพี่น้องพยากรณ์อากาศแต่ละมื้อแต่ละเว้น ว่าเป็นจังใดแน่นะครับภาคใดตกแน่ภาคใดหนักภาคใดบ่หนักมีพายุเข้าบ่นะครับหย่อมมรสุมเข้าจังหวัดใดเข้าภาคใดนะครับก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง ทางช่องของเฮานะครับสำหรับมื้อนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ